สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
เห็นอายุเนี่ยกินกันไปไหนค่ะหิวเข่าพี่น้องมือเนี่ยไปนวดจนค่ำเนาะเถอะเนาะสองคนเอาอ่ะ
อืม
อืมใครนี่ถึกหมอนวดมาพี่น้องเส้นมันตึงมันยืดไหลกันเลยค่ะแนวกินแรงเขากับมือนี่ไปซื้อปลาหมึกมาโลนึงพี่น้อง
ได้สองเมนู
ได้สองเมนูค่ะเป็นกะเพราปลาหมึกเนาะค่ะแซ่บๆกับต้มแซ่บปลาหมึกค่ะ แล้วก็ผัดคะน้าใส่ไข่นะพี่น้องเนาะกินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยค่ะ เอาหลายปะ
เอาเธอก่อนละ
ข้าวบ้านเธอบ่เนี่ยสิหมดเลยดิเนาะ
เบิดละ
ข้าวแซ่บเนาะข้าวปลูกเองแล้วแซ่บไหมมันคือเป็นมันบ่เป็นเม็ด
จังไหนก็ได้เกี่ยวละ
มันเป็นแบบว่าอันนุ่มๆนะฉันมักแบบนี้ล่ะ
มันอ่อน มันบ่เป็นข้าวแข็ง
เออฉันมักแบบนี้เด้ เป็นข้าวพันธุ์ที่เขาปลูกเองอะพี่น้องแม่ยาเราก็ใส่หลายให้อยู่ดอกปีนี้ก็เลย มามามาค่ะบัดนี้มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง มาได้ค่ะมากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆพี่น้องเมนูง่ายๆนี่มึงดูนี่ อืมอ่ะ อืม ปลาหมึกกล้วยค่ะแซ่บ ตะกี้บ่ค่อยกินปลาหมึกกล้วยเลย แต่ก่อนจะบ่ค่อยกินปลาหมึกกล้วย สิซื้อแต่หนวดปลาสิซื้อแต่หนวดปลาหมึกมากิน แต่ว่ามันมีส่วนหนึ่งที่แบบว่า ปลาหมึกมันดีดขึ้นไปโลละสองร้อยถึงสามร้อย
นี่ครับ
เรือปลาหมึกกล้วยโลละร้อยห้าโลละร้อยหกสิบ ก็เลยหันมากิน กินไปกินมาติดไปเนี่ย ถึงเวลาซื้อมาแบบ เฮ็ดยำเป็นหยังเสร็จมันก็แซ่บเด้มันเฮ็ดเป็นบ้องเป็นบ้อง อืม กะเพราปลาหมึกแบบนี้ กินอายแบบ ตั้งแต่สันตอนน้อยๆมาแล้ว
เป็นหยัง อืม
อืม หอมเลย แซ่บครับ
เอาเนาะ เอาฝนดีบ่
แต่เพิ่นก็บอกแล้ว ตุลาพายุอาจจะเข้าหนองคาย
ถ้ามาเขาออกพรรษา ผมมากินน้ำฝนตกปุ๊บ ลงไปข้างหน้าไหล
แต่งานบั้งไฟพญานาคเนาะค่ะพี่น้องก็ยังศรัทธาคือเก่าเด้พี่น้องแต่ละปีนะโอ้ ว่าไปไสนี่ไปไสนี่รถก็บ่มีหม่องจอด ให้มาบางปีสองปีคือหลังโควิดนั่นเนาะ โควิดพี่น้องก็มาหลายคือเก่า ปีนี้คาดการณ์ว่าแห้งสิหลาย ก็เลย
เงินเต็มไปเลยบ่ โรงแรม
เขาไปปีโควิดบ่ที่มันเงียบๆนะ
ไปลูกเบียร์ แม่งปีโควิด
ว่าไปเงียบๆนะ
แม่งปีโควิด ปีก่อน แม่งปีใหญ่ปีก่อน
ไปทุกปี ส่วนหลายสิไปบ้านลำเปเนาะค่ะ อำเภอรัตนะ ที่แรกว่าจะเฮ็ดอัน ตำบักหุ่ง บัดนี้ว่า มื้อเช้านี่ก็บ่ค่อยได้กินข้าวแล้วมื้อเช้านี่ก็ก๋วยเตี๋ยว แล้วตัวนั้นหัวดำ คิดอยากกับกะเพรา กับผักคะน้าอันหยังก็หมูกรอบเนาะหมูกรอบบ่มีก็เลยผัดใส่ไข่ เมื่อวานนี้พาเราเข้าไปในเมือง แล้วว่าร้านอาหารร้านใดก็บ่มีอันว่างติ
หาชุดดีทุกนั้น
ยิ่งถ้าเธอเปิดตลาดซอตลาดได้แบบ ตำบักหุ่งแซ่บๆแล้วขายของลาวยามมื้อคืนน่ะในเมืองน่ะคือขายดีให้เธอ ขายกับข้าวยามแลง เอาแกงเอาป่นบ้านเฮานี่ไป อืม แซ่บอีหลีค่ะ มือหมอนวด อืมนวดดีอีหลีเนาะเราเนาะ เอาจนเมื่อยแอนแอแหละ
เราก็จนเมื่อยแหละ
อืม
ขั้นเทิม
แล้วก็จนเมื่อย
เชียงไร
หมอเอ็นมันก็เป็นเอ็นคือกันนะ มันก็ใส่พลังหลายเนาะคือว่าปะ
มันกดแบบ
อืม แซ่บ เฮ้ยก็กินลาบผักกันจ่องหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยอยู่ในคลิปเนาะ
โลกคือมันหลับเลย
เฮ้ย เผาจ้ะ
เขาไม่บอกเลยอยากบอกไม่บอก
อืม
ข้ากันมา
อืม เออลาบผักลิ้นไหม้บ้านเฮ้ยเอ็มเนาะ
อืม
บ้านไหนหูดำ เพิ่นน่ะมักลาบบักลิ้นไหม้
อย่างปื้ดๆอย่างปื้ดๆดีนะคือมันหนาวถึงอย่างเนี้ย
แต่ว่าปรากฏว่าบ่ขมเนี่ย อืม คือแม่แบบคือผงน้ำคือผักหอม ผัดไข่กับเขากันอยู่นี่แหละเธอ
อืม
ขนาดผัดไข่น่ะเนาะ
ครับปะ
อืม
แอบไปยังไง
เสียบนุ่มๆ อืม
จานหนึ่งเลย
อืม นี่ก็
พอละ
พอแล้วกัน อืมหมดละ กินเล่น จงไว้ตั้งแต่น่ะ ต้มแซ่บ มันเป็นต้มยำ
โอ้ โหแซ่บนะครับ อืมเอาความ เอาเบิ่งเหือออกกัน
หืม
เหือออกนี่แต่
ฮอดเดือนตุลามา พระจันทร์งามงาม
โล่งเนี่ยจะเข้าหน้าหนาวแล้ว อันมาสอบหมอกมีหมอกอ่ะ
ไม่บอกกันไป
นี่แหละ
เมื่อไหร่ไปไปเก็บเห็ดไม่เห็นหมอก ว่าบอกนายว่าไม่ว่าจะปลุก
อืม
เขาแรงน้ำกันค่ะมื้อเนี่ย กาเช้าเสริมกะ มื้อนี้มืดมือทั้งวันเนาะค่ะกะเฮ็ดกับข้าวกับเอ้ยบ่แม่นกับข้าวกับน้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะค่ะดองปอกดองปูซอยพ่อกับแม่แล้วเรียบร้อยแล้วก็พากันไปนวดกันจนค่ำเนาะค่ะก็ค่อยได้มากินข้าวกินน้ำกับพี่น้องนี่แหละเด้อค่ะ จังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวเฉิ่มและเกรงหูดำในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ